สวัสดีครับกิติครับ วันนี้มา อำเภอนครหลวงของพรประดิษฐ์ค้าไม้ครับ มาบ้านหลังหนึ่งของพี่พรของพี่ดิษนะพูดเรียกพี่ดิษดีกว่าเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ข้างผมนะ สวยมากโอ้โหฝีมือเนี่ย การทำโดยช่างนะผมไม่รู้จะบรรยายไงเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ดิษดีกว่าลูกเล่นนะท่านผู้ชมดูนะลูกเล่นโอ้โหแกทำเนี่ย หลังนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปวิดีโอแล้วเห็นก่อนโทรก่อนเลยครับโทรมาสอบถามเลยซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องหนึ่งโทรมาสอบถามเลยสั่งทำใหม่ได้รับออเดอร์ใหม่ได้แต่หลังนี้คือเสร็จใหม่ๆเอาเป็นว่า 90% ครับมีบางส่วนอย่างเช่นกระจกนะยังไม่ใส่ผมไปดูภายในตัวบ้านแล้วไปคุยกับพี่ดิดดีกว่าครับไปด้านในดีกว่าครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือบ้านของ พี่ดิดนะฮะซึ่งอยู่ในอำเภอนครหลวง นะผมให้ดูรูปบ้านก่อนนะ ให้ดูรูปบ้านก่อนเดี๋ยวรายละเอียดไปถามพี่ดิดแล้วกันนะฮะการทำเป็นเสาสี่เหลี่ยมเสาเหลี่ยมนะท่านผู้ชม ใช้ไม้ใช้เสา ไม้เนื้อแข็งก็คือไม้เต็ง ยกสูง สูงก็ประมาณ2 เมตร2 เมตร 20เดี๋ยวเราไปถามรายละเอียดอีกทีนึงฮะ ประมาณ2 เมตรกว่ายกสูง โอ้โหมีตั้งประกบตัวเตี้ยด้วยนะฮะอย่างท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือด้านหลังฝาเป็นการตีแบบทับซ้อนนะครับ ทับซ้อนนี่ผมให้ดูข้างตัวบ้านนะฮะ โหนี่ลูกเล่นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม คือก็เล่นน่ะ ลักษณะการทำน่ะก็จะไม่เห็นเจ้าไหนทำนะ ไม่เห็นเจ้าไหนก็ทำกันลักษณะการทำแบบนี้ คือฉีกแนวไปอีกแนวหนึ่งครับ มีทรงเตี้ยนี่หลังเตี้ยนะห้องเตี้ยติดกับหลังบ้านหลังสูง ถ่ายมาหลายเจ้านะครับไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้จริงๆครับท่านผู้ชม ได้ 90% ต้องขัดสีนิดๆหน่อยๆลงสีซ้ำนะท่านผู้ชม ครับ เจอพี่ดิดแล้วครับพี่ดิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงมั่งช่วงนี้
ก็ <laughs> เงียบๆเป็นเพราะโควิดแล้วมั้ง
ครับผมพี่ดิดโอ้โห พี่ดิดเราคุยเรื่องบ้านดีกว่า
ครับผม
บ้านหลังนี้ทรงอะไรพี่ดิด
อ่า ทรงจั่วสองชั้นครับ
จั่วสองชั้น
ครับจั่วสองชั้นก็เหมือนว่าสองชั้นครึ่งครับ
ครับผมพี่ดิดช่วยขึ้นพาขึ้นไปแนะนำหน่อย
ครับเสร็จแล้วครับผม
นะ ลูกเล่นนะ เนี่ยท่านผู้ชมดูอีกแป๊บหนึ่งฮะดูอีกนิดหนึ่งไหนๆก็อยู่ใต้ถุนบ้านแล้วดูว่าพี่ดิดวางรอดไว้แน่นนะท่านผู้ชม นะไว้แน่นเป๊ะเลยครับความคงทนเนี่ยสุดยอดเลยฮะ
ครับ ประมาณ35 เซนครับพี่
35 เซน
ครับ
โอเคครับพี่ดิดมาถึงข้างบนมีระเบียงอยู่โหนี่คือบันไดนี่ อยู่ข้างตัวบ้านทรงสูงหลังสูง
ครับ
คือทำติดกันอย่างนี้เลยพี่ดิด
ใช่ครับ
ครับผมมีข้าวของวางเกะกะนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมดูนะ สียังไม่ได้ลงได้ประมาณ 90% อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วครับ
ครับ
ระเบียงตรงนี้กว้างเท่าไหร่พี่ดิด
ระเบียงตรงนี้มัน2.50 เมตรครับ
2 เมตร
จากนี้มานี้2.50 เมตร
2 เมตร 50
ครับ
นะฮะ
ส่วนตัวนี้ก็กว้าง3 เมตร
กว้าง3 เมตร
ครับ
มีลูกเล่นก็คือทำ
ครับที่
พนักพิงเก้าอี้นั่งเล่นเป็นรูปตัว
นั่งตรงนี้ ครับ
L
พอมาทางนี้ ก็จะมีชิงช้า
อ๋อชิงช้า
นะ
โอ้ทำอย่างนี้เลยท่านผู้ชมดูนะพอนึกสภาพออกนะครับบ้านสองหลัง ทรงเตี้ยกับทรงสูงซ้อนติดกัน
ครับ
ครับผมแนะนำเลยพี่ดิษนี่คือห้องอะไรฮะ
ครับ อันนี้ก็คือ ห้องนอน ห้องหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือห้องนอน ทำ
จากนี้มานี่มันยาว7 เมตรผมแบ่งไปตรงนู้นแล้ว2 เมตร 50ตรงนี้ก็จะเหลือ3
อ๋อ
เมตรเท่าไหร่3 เมตร 50ใช่ไหม
อ๋อ
มัน7 เมตรอะพี่
7 เมตรนะ
ลองหักดูสิ
ครับผมอันนี้ก็เหลือ
2 เมตร 50
2 เมตรหักไป2 เมตร 50หรือเปล่า
ตรงนี้ก็เหลือ4 เมตร
ประมาณ3 เมตร4 เมตรนะพี่ดิษ
3 เมตร 50
ครับผม3 เมตร 50ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
กว้างเท่าไหร่ครับ
กว้าง3 เมตร
3 เมตร3 เมตร 50คูณ3 เมตร
ใช่
5 3 เมตร 50คูณ3 เมตรพี่ดิษว่างั้นนะฮะฝาบ้านตียังไงเนี่ย
ใช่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  ตีเข้าลิ้นครับไม้หน้าสี่
ตีข้าวลิ้นเขาเรียกบังใบนะพี่ดิษนะ
เข้าลิ้นสนิท ครับเข้าลิ้นสนิท
อ๋อ ข้าวลิ้นนะกัน
กัน แอร์ ออกกันอะไรหมดเลย
ครับผมแล้วท่านผู้ชมดูนะเนี่ยหน้าต่างก็มีอยู่ข้างด้านขวา
ใช่
เป็นหน้าต่างแบบนี้รู้เลยว่าสไลด์ใช่ไหมพี่ดิษนะยังไม่ใส่พอมองออกนะท่านผู้ชมนะแล้วลูกเล่นของพี่ดิษนะการตีฝาบ้านก็ตีแบบแนวตรงนะฮะข้าวลิ้นก็เรียกว่าบางใบ
สไลด์ครับผม ครับ
ตามเสาเนี่ย เก็บหมดเลยฮะเก็บนี่ก็เก็บกรุไหมพี่ดิษแบบนี้
เก็บครับเก็บ
เนี่ยเก็บนะเสาหน้า6เมื่อเก็บกรุมันก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณหน้า7
ครับเก็บเรียบ
7กว่า
ใช่
ครับผมนะตีฝาบ้านก็คือตีแนวตรงแบบบางใบ นะแล้วดูฝ้าเพดานนะท่านผู้ชม
ไม้ตัวเดียวกันครับ
ไม้ตัวเดียวกันนะไม้เนื้อแข็งตีแบบข้าวลิ้น บางใบ
ครับ
ตีแนวตรงแต่ฝ้าเพดานนี่ตีแนวเรียบอย่างเงี้ยท่านผู้ชมห้อยสายไฟไว้ นะเป็นรูปแปดเหลี่ยมทรงยาว แล้วก็ตูตามขอบนะพี่ดิดใช้ไม้ที่เขาเรียกว่าไม้ย้อมสีใหม่นะ
ใช่
ลูกเล่นคมเข้มขึ้นมาอีก
เข้ามุมครับให้
ก้ามุมพี่ดิดเดี๋ยวไปขึ้นบ้านหลังสูงเลยที่
ครับครับ
นะ ไปห้องนะขึ้นบันไดใช้บันไดถึง5ขั้นบันได
มันก็จะมีลูก ครับครับเชิญครับ
นะโอเคครับพี่ดิดนำขึ้นไปเลยครับนี่ฮะฝา ทำอย่างนี้เลยท่านผู้ชมสวยมากฮะรีบโทรมาเลยครับใครเห็นรีบโทรมาเลยมีระเบียง ประมาณ1 เมตร กว้าง3 เมตรได้ไหมพี่ดิด
ใช่ครับใช่
1 เมตร3 เมตรแล้วก็มีลูกกรงอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวดูนิดหนึ่งพี่ดิดดูนิดหนึ่ง ว่าไปดานตรงระเบียงนะ นี่คือลูกเล่นนะท่านผู้ชมดูนะไม่มีเจ้าไหนทำแบบนี้แล้วครับ
เล่นเยอะ
ผมให้ดูกลับไปทางบันไดทีนะท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหเนี่ยฮะ สุดยอดเลยครับไม่มีเจ้าไหนทำจริงๆฮะพยายามดูไว้ละเอียดผมถ่ายละเอียดแล้วครับเนี่ย สวยงามมากเลยครับ โอเคครับมาถึงประตูตรงระเบียง สไลด์
บานสไลด์ครับ
บานสไลด์และลูกเล่นด้วยกระจกนะ
ใช่
อันนี้คือถือว่า
อันนี้ก็คือห้องใหญ่เลย
ตุก อีกห้องใหญ่เลยอันนี้สูงเท่าไหร่หลังนี้ไอ้ตรงเนี้ย
แล้วก็
ช่วงนี้สูงเท่าไหร่
จากนี้ จากพื้นนี้
จากพื้นลงข้างล่าง
ไปหาพื้นดิน
ครับผม 2 เมตร
2 เมตร 30
2 เมตร 30
ใช่
ครับผมส่วนไอ้
จอดรถได้ข้างล่าง
ห้องที่เราขึ้นมาจากข้างล่างนะ
ตรงนั้นประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมนะ
มันเป็นเคาน์เตอร์เหล็ก
ห้องนี้ก็อีกห้องหนึ่งจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ ไม่ได้กั้นห้องนะพี่ดิดนะ
ครับไม่กั้น
กว้าง3 เมตรลึกเท่าไหร่พี่ดิดเนี่ย
เฉพาะตัวห้องที่กั้นไว้นะฮะอันนี้มัน6 เมตรครับผม
6 เมตรนะ
ใช่
6 คูณ 3ท่านผู้ชมโอ้โหพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะเลยครับ ฝาบ้านพี่ดิดเหมือนกันเลยครับเตแบบข้าวบางใบข้าวลิ่มเป็นแนวตรง แล้วตามเสานะเพื่อนๆดูนะพี่ดิดเก็บกลูหมดเลยครับทุกเสาเลยครับ
เก็บ ครับเก็บหมด
แล้วก็อนุมีเลยมีประตูอีกสไลด์อีกซึ่งพี่ดิดยังไม่ได้ใส่ประตูไว้
ครับ
นะฮะสไลด์ออกไปข้างข้างแล้วก็จะมองเห็นอย่างนี้เลยนะ มองเห็นไปข้างตัวบ้านนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ฮะลูกเล่นจริงๆครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านในห้องอีกครั้งหนึ่งครับฝ้าเพดานพี่ดิด2 หลุมเลยนะ ห้องเดียวแต่2 หลุมท่านผู้ชมคงเห็นนะครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยใครเห็นใครดูคลิปวิดีโอของช่อง ThaiTime Channel รีบโทรมาเลยนะครับ นะลองมาคุยต่อรองได้รายละเอียดยังไงก็โทรมาหาพี่ดิดได้หรืออยากให้พี่ดิดดัดแปลงสร้างหลังใหม่ได้นะครับมีหน้าต่างอยู่สไลด์เหมือนกัน
สไลด์หมด
หลังข้าง2ช่อง หลัง1ช่องประตูไปด้านข้างอีก1ประตูแล้วด้านหน้าเข้ามาด้านหน้าประตูสไลด์บานใหญ่ โอเคครับพี่ดิด มีอะไรจะฝากเพื่อนๆและลูกค้าบ้างครับพี่ดิดช่วย คุยนิดนึง
ครับ ก็ฝากอยากให้มาดูมาชมกันนะฮะ
กับพี่ดิดมายังไงพี่ดิดมาไง
ครับก็เส้นนี้ก็ถ้าเรามาจากอยุธยานะฮะเส้นที่จะขึ้นไปทางเหนือก็ เส้นนี้เขาเรียกว่าอยุธยา ภาชีหรือนครหลวงภาชีนะฮะ
ครับผม ครับผมอยู่ใกล้นครหลวงกิโลได้พี่ดิด
เส้นนี้มันจะวิ่งตัดไปสามีได้ จากนครหลวงมาประมาณ2 กิโลครับ
2 กิโลสังเกตยังไงอยู่ใกล้ๆอะไร
ใช่ ใกล้ๆปั๊มทีพีครับผมอยู่ติดปั๊มทีพีนี่เลย
โอเคครับพี่ดิดครับส่งฟรีกิโลพี่ดิดบอกได้ไหม
ส่งฟรี300 กิโลครับ
300 กิโลนะครับโอเคครับดูคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ
Subscribe ช่องไทยไทม์ด้วยและอย่าลืมนะซื้อบ้านต้องโทรมาหาพี่ดิดรับรองฝีมือสุดยอดก้าวขั้นโอเคครับวันนี้พี่ดิดครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ